สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวย มาพบกับต้อยอรไทยกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะต้อยจะพามาชมที่ดินวิวเขาหลวงอีกแล้ว ได้เห็นวิวเขาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ มีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ ด้านหน้านะคะจะกว้างติดถนนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรเลยค่ะ ติดถนนสาธารณะนะคะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วย อยู่ในที่ชุมชนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ รูปแปลงของที่ดินแปลงนี้นะคะ เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยค่ะท่านผู้ชม ด้านหน้าเนี่ยจะติดกับถนนสาธารณะ ปัจจุบันยังเป็นถนนลูกรังนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ แปลงที่อยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม คือที่ดินแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ เก้าสิบแปด ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ อยู่ใกล้กับเขาหลวงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มองตรงออกไปเนี่ยจะเห็นเขาหลวงนะคะ ชัดเจนตระการตามากๆ ในที่ดินนะคะ ปัจจุบันเป็นที่นาค่ะ และยังมีต้นไม้อีกด้วยนะคะ ตามคันนาเนี่ยมีต้นไม้สูงใหญ่อยู่หลายต้นเลยค่ะ ตั้งแต่คันนาตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม หน้าจอนี้เลยนะคะ ฝั่ง ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะหันไปทางทิศเหนือนะคะ จะกว้างถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเลย ในที่นะคะท่านผู้ชมจะมีสระน้ำหนึ่งลูกนะคะ และมีบ่อ ลูกเล็กอีกหนึ่งลูกค่ะ เอาไว้เก็บน้ำเพื่อทำการเกษตรนะคะ ที่ดินเนี่ยจะต่ำกว่าถนน ไม่ถึงเมตรนะคะ ประมาณ ห้าสิบเซนได้ค่ะ โซนแถวนี้จะเป็นที่นาหมดเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่นา อ่า ท่านผู้ชมเห็นบ้านเรือนไหมคะ ตรงนี้เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยค่ะ จะเป็นถนนรพชอนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นถนนหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะเป็นถนนลาดยางห่างจากที่ของเราออกไปแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเท่านั้นค่ะ ก็จะมีชุมชนอยู่ตรงนั้นนะคะ มี หลายหลังคาเรือนเลยค่ะ เป็นชุมชนหมู่บ้านใหญ่เลย ตอนนี้ต้อยขยับมาอยู่ แนวเขตที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ก็คือคันนานี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะเห็นกลุ่มต้นไม้ตรงนี้ค่ะ จะเป็นสระเก็บน้ำนะคะ หนึ่งลูกใหญ่ๆนะคะ จะมีต้นไม้ต้นยูคาที่ ขึ้นตามขอบสระเนี่ย ตลอดแนวเลยนะคะ พอขยับมาอยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะมองเห็นเขาได้ชัดเจนขึ้นค่ะ เพราะว่าฝั่งทางนู้นเมื่อกี้เนี่ยมีต้นไม้บังค่อนข้างเยอะอยู่ แต่พอขยับมาฝั่งริม ทางทิศตะวันออกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมเขาสวยมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยก็เลยทำให้เขาเนี่ยดูเขียวชอุ่มมากๆเลย ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเป็นแปลงที่เขาแบ่งขาย ตอนนี้ขายหมดแล้วนะคะ ขายหมดทุกแปลงแล้วค่ะ เข้าไปด้านในอีกนะคะ ก็จะมีแบ่งขายอีกค่ะ ก็หมดนะคะท่านผู้ชม อ่า แปลงนี้ต้อยขอ นำเสนอมากๆนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ค่ะ วิวเขาสวยเลยนะคะ อยู่ใกล้ชุมชนด้วย เรื่องน้ำไฟยังไม่ได้ผ่านหน้าแปลงค่ะ แต่ก็สามารถดึงลากเข้ามาได้ค่ะ ไม่ไกลนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ส่วนถนนปัจจุบันเนี่ยยังเป็นลูกรังนะคะ อนาคตเนี่ยมีโครงการที่จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วค่ะ แถวนี้เนี่ยน้ำไม่ท่วมเลยนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง เจ็ดสิบ เมตรเลย เป็นที่ที่สูงค่ะ ใกล้เขานะคะ ต้อยพาแวะมาดูสระเก็บน้ำลูกใหญ่นะคะ ตรงขอบขอบสระเนี่ยจะมีทางเดินด้วยนะคะท่านผู้ชม สองข้างทางนี่ก็จะมีต้นยูคานะคะ มีต้นสะเดา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสระเก็บน้ำลูกใหญ่ จะมีเนื้อที่ประมาณ สองงานนะคะ จะไม่กว้างมากค่ะ แต่ว่าจะยาว ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังแปลงนะคะท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะกว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรเลย นี่ค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ คือเป็นถนนสาธารณะที่อยู่ทางด้านหลังแปลงค่ะ ด้านหลังเนี่ยจะกว้างติดถนนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่อยู่ทางทิศตะวันออกก็คือจะเป็นวิวเขาหลวงนะคะ อ่ะ มาดูขอบเขตทางทิศตะวันออกด้านหลังกันค่ะถนนเส้นนี้นะคะท่านผู้ชมไปถึงหน้าเขาเลยค่ะ อ่ะ เราแวะมาดูตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นแนวเขตที่อยู่ด้านหลัง ฝั่งทางทิศตะวันออกค่ะ เป็นคันนาตรงนี้นะคะ ซ้ายมือฝั่งนี้คือที่ของเรา ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะลึกจากด้านหน้ามาด้านหลัง อ่า ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตรนะคะอันนี้ก็คือสระเก็บน้ำที่ต้อยเดินผ่านมาเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็จะมี เอ่อ เกาะต้นไม้นะคะ มีต้นไม้เยอะ ส่วนมากจะเป็นต้นประดู่กับสะเดานะคะ ซะส่วนมากค่ะ อยู่ในที่นะคะ มีมากกว่าสิบต้นนะคะท่านผู้ชม จะมีตามเกาะแล้วก็ขึ้นตามแนวคันนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินในที่ของเรานะคะ เดินไปที่สระเก็บน้ำที่ต้อยเดินมาเมื่อกี้เนาะ เนี่ยค่ะ ในที่นาเนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ ส่วนมากจะเป็นประดู่กับสะเดา ทางด้านหลังเนี่ยรถก็สามารถวิ่งมาได้ค่ะ เนี่ยค่ะ รถต้อยก็จอดอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ชุมชนนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อยู่ใกล้ถนนหลวงแผ่นดิน อนสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้าด้านหลังเนี่ยจะออกไปแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตรนะคะ ก็จะไปถึงถนนเส้นนี้ เดินขยับมาหน่อยก็เห็นวิวเขาสวยค่ะ เดี๋ยวต้อยพาไปดูแนวเขต ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ที่อยู่ทางด้านหลัง และนี่คือมุมที่อยู่ทางด้านหลังของฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ จะมีหลักหมุดอยู่ตรงนี้ค่ะ แตกแล้วนะคะ แต่ว่าเสาตัวนี้ก็ยังฝังดินอยู่ แนวคันนานี้เลยนะคะ ที่นาฝั่งทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นของเราค่ะ คันนาแนวคันนานี้ค่ะ ยิงตรงไปด้านหน้าเลย ทางทิศตะวันตกเนี่ยค่ะ ความลึกนะคะ จากด้านหน้ามาด้านหลังเนี่ยประมาณ สองร้อยหกสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะกว้างติดถนนสาธารณะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ เนื้อที่แปลงนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ไร่กับ เก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะ ขายเพียงไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ติดถนนสาธารณะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ได้วิวเขาชัดเจนแบบนี้ค่ะ อยู่ใน ที่ชุมชนนะคะ ใกล้ชุมชนแล้วก็ใกล้ถนนหลวงแผ่นดินด้วย แถมยังได้ต้นไม้อีกเยอะเลยนะคะ ได้ต้นไม้หลายต้นเลย ถ้าจะเดินทางไปที่ตัวอำเภอสว่างอารมณ์นะคะ แค่ สิบ นาทีค่ะ ห่างจากตรงนี้ประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะ ตัวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ประมาณ สามสิบแปด กิโลเมตรค่ะ ก็เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง และห่างจากกรุงเทพนะคะ ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ เดินทาง สาม ชั่วโมงนิดๆนะคะ ท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ อยากจะเข้ามาชมที่ดินหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาพูดคุยกับต้อยได้เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ต้อยต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วย เผื่อคลิปหน้าแปลงหน้า จะเจอแปลงที่ท่านถูกใจค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ